สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกับครูอีฟอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะคะหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันแม่แห่งชาตินะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าวันแม่แห่งชาติมีความสำคัญอย่างไรความสำคัญของวันแม่นะคะคือเป็นวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ โดยถือกำหนดวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ ซึ่งเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคนไทยสีประจำวันแม่คือสีฟ้านะคะสัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกมะลินะคะ ดอกมะลิจะเป็นดอกไม้ที่มีสีขาว มีกลิ่นหอมนานนะคะเปรียบได้กับความรักที่บริสุทธิ์ที่มีต่อลูกนะคะดอกมะลิสามารถนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยได้ค่ะ แม่คือผู้ที่ให้กำเนิดเราอบรมเลี้ยงดูเราจนเจริญเติบโตให้ความรักความอบอุ่นกับเราดังนั้นเด็กๆต้องรักแม่ให้มากๆนะคะ ต่อไปขอให้เด็กไปพบกับครูจุ๋มนะคะดูซิว่าวันนี้ครูจุ๋มจะมีอะไรมาให้เด็กๆดูค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจุ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ ในหัวข้อเรื่องการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆควรเป็นเด็กดี รักและเคารพ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ และในวันแม่แห่งชาตินี้นะคะ เด็กๆก็สามารถนำดอกไม้ดอกมะลินะคะ ไปกราบขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ไปเด็กๆไปพบกับคุณครูอีทได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เด็กๆอย่าลืมไหว้แม่กันนะคะแล้วอย่าลืมบอกรักแม่ด้วยนะคะก่อนจากกันวันนี้ครูอีฟมีเพลงเพราะๆมาฟังเด็กๆด้วยค่ะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มเลิกลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน